คริสต์มาสปีนี้นะคะ แน่นอนว่า สองพันยี่สิบ ต้องไม่ธรรมดา พี่ยิ้มไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญมาด้วย เพราะว่าเขาจะนำของขวัญมาให้ลูกค้านะคะ ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้โซฟารุ่นพรีเมียมนั่นเอง จะเป็นใครเนาะพี่ยิ้มเปิดประตูไปรับเขาสักครู่นะคะ อ่าเชิญค่ะ และตอนนี้นะคะนี่ก็คือแขกรับเชิญของพี่ยิ้มนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้พิเศษมากๆ พี่ยิ้มเชิญนะคะซานตาคลอสวันนี้ก่อนที่จะอัดคลิปนะคะ พี่ยิ้มถามกับตากล้องว่าซานตาคลอสนี่เขาอยู่ประเทศอะไร ตากล้องบอกว่าน่าจะเป็นฟินแลนด์หรือที่ใดสักที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ยิ้มเชิญนะคะ คุณพี่ซานตาคลอสมาอยู่ที่นี่ แล้วก็มาเช่านะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ อยู่แถวไทรน้อยจะได้ดูแลลูกค้า บี ทู Gear ได้นั่นเองนะคะ และตัวโซฟาพรีเมียมตัวนี้นะคะ โปรโมชั่นช่วงคริสต์มาสนะคะ ได้รับตัวสตูลูกเต๋าแถมไปแล้วฟรีๆหนึ่งลูกอยู่แล้ว และสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นก็คือของขวัญจากคนนี้นั่นเองซานตาคลอสนะคะ มีกล่องสุ่มมาให้ลูกค้านะคะ ซึ่งด้านในพี่ยิ้มบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร แต่ทุกคนจะต้องลุ้นไปด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นกล่องสุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สั่งซื้อโซฟาพรีเมียมในช่วงนี้ช่วงคริสต์มาสแน่นอนคุณได้โซฟาหนึ่งตัว ได้สตูลูกเต๋าฟรีหนึ่งลูก และได้กล่องสุ่มจากซานตาคลอสนั่นเอง หลายคนถามว่าได้นั่งโซฟาพรีเมียมแล้วเราจะรู้สึกฟินขนาดไหน ดูตัวอย่างได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ นั่งกับโต๊ะคอมพิวเตอร์ ดูคนนี้สิคะ ถึงกับกราบเลยโซฟาเป็นยังไงคะ นั่งสบาย และถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่น้ำหนักเยอะและอยากได้ความสบายในระดับพรีเมียมสมชื่อ โซฟาพรีเมียมคือคำตอบให้ปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด คุณนั่งสบายตลอดปีแน่นอนค่ะ เจอกันในเพจ บี ทู Gear นะคะ